แกะกล่องรีวิว BBQ&HOTPOD Smart Home สวัสดีครับพบกับผม Team Review อีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาแกะกล่องเนี่ย อยากกินหมูกะทะอยากกินหมูกะทะนี่ครับ Smart Home นะครับ กระทะไฟฟ้าครับ ก็มีเหมือนไอ้เขาเรียกหม้อต้มด้วยแล้วมีที่ปิ้งย่างนะกระทะไฟฟ้า Smart Home เรามาแกะเลยครับ คือว่าอันนี้ จัดได้ที่ทั่วไปนะ Shopee Lazada ก็มีโอ้ ค่อนข้างจะ ไม่ได้เอากรรไกรมาตัดเนาะลืมมือเปล่าไปเลยอ่ะ แกะก่อนนะแป๊บหนึ่ง ที่จริงผมซื้อมานานแล้วอะแต่ว่า ไม่ได้แกะสักที ไม่มีเวลา จะกินหมูกระทะเนาะ ช่วงนี้ใครอยากกินหมูกระทะที่บ้าน ก็ไม่ต้องไปบางทีก็ไม่ต้องออกไปข้างนอกอะ ก็ซื้อมาที่บ้านแหละ โอเค ออกมาแล้ว โอ้โหเขาใส่โฟมใส่อะไรมาอย่างดีเลยนะ อันนี้อาจจะขอก้มต่ำนิดนึงเพราะว่าอาจจะไม่เห็นนี่ฮะ โอเคแกะต่อ เนี่ย เอาพลาสติกออกก่อน เขาแพ็คมาอย่างดีมากข้างในก็จะมีคู่มือนี่ครับ ซึ่งก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้อ่านแล้วครับ ใบรับประกัน คู่มือใบรับประกันนี่ครับข้างในก็เป็นงี้ คู่มือการใช้งาน Barbecue and Hot Pot ฮะ 2 in 1 ก็เป็นแบบกระทะแบบ 2 in 1 นะ ก็มีหม้อร้อนด้วย เอาไว้ต้มน้ำซุปแล้วก็ ปิ้งย่างบาร์บีคิวโอเค เราเก็บคู่มือไปก่อน นี่ครับ โอ้ แพ็คมาหลายชั้นมาก ทั้งโฟมทั้งพลาสติกห่อสองชั้น อะไรเนี่ย เอาละ นี่ฮะเอาออกไป ข้างในเขาจะ มีฝาอันนี้ฝามาให้ ฝาเขาเป็นแบบโอ้มีผ้าห่อด้วย หูเขายังไม่ได้ประกอบนะเราต้องมาประกอบเอง แล้วก็มีสายอะแดปเตอร์มาให้นะ ใส่ถุงแบบซิปมาด้วย อะแดปเตอร์มาให้หนึ่งอันนะผมก็ไม่เคยแกะเหมือนกันนะ มีปรับอุณหภูมิได้ด้วยเหรออะแดปเตอร์ เดี๋ยวเราดูที่หม้อ เป็นปลั๊กเป็นนี่นะสามหัวนะ ถ้า ที่บ้านใครไม่มีสามตาแบบสามหัวก็ต้องไปหาซื้อมาหรือตัวใช้ตัวแปลงเอาเนาะ นะฮะด้านนี้ฮะ นี่ก็ดูรอบๆยกให้ดูอันนี้เป็นตัวฮอตพอต อันนี้เป็นกระทะร้อนอันนี้กระทะร้อนอันนี้เป็นไอเตาบาร์บีคิวนะปิ้งย่าง เนี่ยตัวเสียบไฟอยู่นี่ ตัวเสียบสายไฟนะ อันนี้ข้างนี้เขาจะเป็นเหมือน ที่อะไร ทิ้งน้ำมันทิ้งอะไรกันนะทิ้ง น้ำมันไหลลงมาอย่างเงี้ยรอบๆก็เป็น ตรงนี้ก็จะเป็นแบบขอบ เนี่ยรูระบายน้ำมัน ไขมันออกไป โอเค เรามาเริ่มเสียบกันดู เนี่ย เสียบด้านไหนเอ่ยด้านนี้นะ ใช่ไหม แป๊บนึง ขอประกอบ เสียบก็จะเป็นประมาณนี้ เสียบเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ส่วน ฝานี่ที่บอกไปเมื่อกี้ เป็นที่ ระบายน้ำมันนะ เห็นไหม ใส่ไม่เข้าเดี๋ยว นี่ไงเสียบเรียบร้อยนะฮะ เป็นที่แบบระบายไอตัวน้ำมันออกมาเวลา เราปิ้งมันก็จะมีน้ำมันไหลออกมา อันนี้ก็ไว้ เอาไว้ดึงออกมาแล้วไปทำความสะอาดได้ง่าย ส่วนฝานี่ฝา มันก็จะมีตัวใส่นี่ฮะ เขาแยกมาต่างหาก นี่ฮะเป็นเขาเรียกอะไร อุ้ยเป็นหู เป็น เดี๋ยวขอประกอบก่อนเนาะ เรื่องประกอบนี่ผมก็ไม่ค่อยถนัดนะ เพราะว่า แต่มันก็ไม่ยากครับ มันไม่ยากแค่ไขน็อตเข้าไป จริงๆถ้าใครมีไขควงอะไรก็ใช้หน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะได้แน่นๆ แต่ตอนนี้ผมขี้เกียจหาใส่ไปก่อน อ่ะ เรียบร้อย แค่นี้ได้แล้ว ก็มีให้เนี่ยฮะ เป็นน็อต แล้วก็ตัวฝาให้หมุนหากันแค่นั้นเอง และนี่ฝาปิด สวยงาม นี่ครับ โอเค Smart Home ครับ ใครอยากกินหมูกระทะอยู่ที่บ้าน ไม่ต้องไปตามร้านก็จัดมาได้ครับกับ Smart Home ผมจัดมาจาก Shopee หรือ Lazada เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึงผมแปะลิงก์ไว้ให้เนาะ โอเค ในคลิปนี้ เดี๋ยวเราไปดูภาพระหว่างไอตอนที่ปิ้งย่างแล้วก็ใช้ hot pot นะ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวคลิปนี้ไปดูกันต่อนะครับ แล้วคลิปหน้าจะมีอะไรรีวิว ค่อยตามกันอีกทีนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ